สวัสดีครับวันนี้ มา แห่อยู่ เป็นปทุมรัฐครับ รถแห่เขาจะมาฮอดครับ กำลังเคลียร์พื้นที่ครับเนาะ ทีมงานอยู่ในรถ เอ้า มาจากไหนเนี่ย
ไปพ้อเลาอยู่วัดครับอ้ายเลยขอติดรถมานำ
อ๋อเออเออ
แม่น มันก็สึกพอดีบอกกันอยู่บ้านตรงไหน
บางนี่เนาะเขาจะตื่นนี่นี่เดี๋ยวบางตานี่ โอ้ยมันก็นอนเกินไป
เออ ช่องยังเนี่ย
มันต้องนั่งเป็นเพื่อนกูเหมือนคนรถตู้เลยสิ นั่งเป็นเพื่อนตลอดทางเลยนะเนี่ย
เออนั่งนั่งรับ
นั่นไงมันบอกขยันไงมึงก็ขยันไปคือเรานั่นวะ
ช่องต้องช่องไหนเนี่ย
เบอร์ไม่ช่องไหนไทยไปก่อน มาแล้วครับ โอ้ยพี่น้องเห็นว่ารถเนี้ยอยู่ไกลๆมัน กำลังเซตระบบเปิดขางนะครับเนาะ เริ่มทำการแสดงเที่ยงนะครับเนาะตอนนี้เวลา ห้าโมงครึ่งครับพี่น้องครับ ห้าโมงครึ่งครับ แต่ว่าเข็มบ่ตรงครับพี่น้องเข็มไต่ โอเคครับเดี๋ยวจักหน่อยเราสิไปหารถแห่นะครับเนาะ เออไปเฮา ไปเฮาลงลงลง อันนี้มิวปัทมานะครับนะ
จ้าอยู่เอง
จะหน่อย จะปล่อยผลงานเพลง อ่าเอิ่นเอิ่นขวัญค้นแผ่ครับ รอติดตามอีกประมาณ
สามปี
ออกพรรษาผลแล้วครับ ตอนนี้กำลังสุ่มทำเพลงใหม่อยู่นะครับนะเป็นเพลงซ่า ซึ่งบ่เคยเห็นมาก่อนเห็นแต่เพลงหมอลำกับเพลง
อีกสามปีเจอกัน่จ้า
เอ อเพลงโจโจตัวไปนะอันนี้เป็นเพลงซ่าเพลงแรกนะครับนะ นี่เราก็มาถึงงานแล้วนะครับ จะพาไปเบื้องทั้งหนังงาน นี่ครับผู้ใดเจอแล้วขั้นนี้ทักได้นะครับเด้อ โอเคครับ ได้หุ่มดีครับมันนี้หุ่มซ้ำสายอย่างดี บรรยากาศครับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปเบิ่งรถแห่ อันนี้น้องรถถังนะครับ
สวัสดีค่ะ
น้องรถถังทางโสนะครับ เพิ่งมาถึงบ้านงานนะครับนะ อันนี้มาถึงบ้านงาน อันนี้เป็นบ้านงานครับงานแต่งครับอันนี้ครับ เราก็จะขึ้นไปตั้งของกันนะครับ
สวัสดีครับพบกับผมเอาอันนี้ครับ
โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องกันนะครับมื้อนี้เล่นงานแต่งครับอยู่ปทุมรัตน์นะครับเนาะโอเคครับ
นั่นๆมันหมุนแล้ว
นอนบ้านวิทั้งคืนจ้ะ
เทียนเงินเทียนเงินนั่นน่ะเทียนเงินมันหมุน
ไปเฮาโก้
ว่ามันยังมันบ่นับ มันขีดไว้อยู่ มันลอยผมไม่
สามร้อยเลยสามร้อยอยู่
เอาไทยอีกหน่อยเดี๋ยวพี่เออมันร้านนี้มีภาษีด้วย
อ่ะ
ฮะ
ชิปเห็ดเข้าให้ชิปเนี่ยมีภาษีความขันเข้าเปิดได้เลย
เมียน
หลายได้บัดนี้
ไอไอ้กวาง
แม่น อันอันภาษีหลายกว่า
หลายเออหลายก็ได้อีก
ไล่เลยเออ เฮ็ดชิปมันเนี่ย
มันบ่มีอย่างที่ได้มาง่ายๆหรอก
ที่ อันอันที่ปัทมาเอาลงหน่อยไหม เออ
บอมันหมายถึงมันจะเก็บย้อนหลัง
ไปเฮาไป มีข้าวกินปะ
เสียค่ะ เดี๋ยวติดต่อน้องบิวให้ บอกบอกด้วยบอกด้วยคบกับพี่ ไม่ปี้ก็เปวางสิ ไอ้เมฆ ขอวาลีเด็ดคบกับพี่ไม่ปี้ก็เป เร็วๆหนึ่ง
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณชิดไปก่อน
เอาเร็วๆขอหนึ่งขอหนึ่งวลีเด็ด คบกับพี่
พบกับพี่ขี้เต็มช่วง
เร็วๆคบ
ไอ้เอาพี่ดอกน้ำแข็งอันนี้ทำแข็งเลย
ไม่คบกับพี่ไม่ปี้ก็เป
เดี๋ยวกลับกันครับผม อีหยังน้อนี่ ลูกชิ้น
มากแล้วเราเข้าแท้ใส่ของยางดีๆเดี๋ยวไปถือไปเอง
โอเคครับตอนนี้ก็ ไอ กำลังเดินทางกลับครับ ตอนนี้แสดงเสร็จแล้ว เดี๋ยว เดินทางกลับกัน ครับผมสวัสดีครับ เป็นไงมื้อนี่ ขายดีแท้มื้อนี่อิหยังนี่
สินมันตะลุเนี่ยครับ
นี่คือดีแท้วะ มีฮอดสิ้น เอามาสามคนนี่ป่ะ อ๋อครับครับ
ต่อไปครับ ไปเลยครับร้อยสี่ครับ
โอเคครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ
อะไรมันจะร้อนขนาดนี้ ได้น้ำหวานนะครับ
โอ้ ไอ้กระเรื่องนี่คือ ขาเขียน ตาย
ขาเข็น
ไม่เคยเห็นขาปั่นจักเทีย ไม่สู้สปีดเลยอ่ะ สปีดเบากว่าเยอะ โอเคครับผม ส้มคักเลย โอ้ ตอนนี้ เลิกแล้วครับ
ล้างหน้าก่อนนะครับ เย็นครับ
โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้บ่ได้ถ่ายไปครับยามเล่น